บ้านนะบอนสีสวัสดีค่ะสวนของเราตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะคะสำหรับคลิปนี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดนะคะแอมจัดเป็นโปรไม้ชุดมาให้ลูกค้าได้เลือกชมถึงสิบชุดอีกเช่นเดิมนะคะสำหรับไม้ชุดนะคะใน อี พี ที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดนะคะในหนึ่งชุดจะประกอบไปด้วยหน้าไม้ทั้งหมดสี่ต้นนะคะแล้วก็จะมีไม้กระถางห้านิ้วครึ่งเข้าไปร่วมด้วยนะคะในไม้ชุดนะคะ อี พี นี้นะคะแอมจัดให้นะคะสำหรับโปรไม้ชุดใน อี พี ที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดจัดให้ในราคาที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะจัดส่งฟรีค่ะสำหรับลูกค้าพร้อมโอนหรือเก็บเงินปลายทางนะคะรับไปได้ในราคาที่เท่าๆกันได้เลยนะแอมไม่มีบวกค่าบริการใดๆเพิ่มเติมนะคะคลิปนี้นะคะแอมถ่ายทำไว้วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามกรกฎาคมเราจะมีรอบจัดส่งในวันพรุ่งนี้นะคะนั่นคือวันจันทร์ที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมนะคะจัดส่งให้ทั้งกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ให้เช่นเดิมนะคะสำหรับช่องทางติดต่อนะคะเพื่อสั่งซื้อบอนสีนะคะลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า ค่ะเดี๋ยวแอมจะขึ้นรูป คิว อาร์ Code พร้อมกับเบอร์โทรไว้ทางด้านซ้ายมืออีกเช่นเดิมนะคะก่อนจะไปเข้ารายการขายนะคะแอมมีไม้เก่านะคะที่น่าสะสมนะคะมานำเสนอด้วยนะคะต้นนี้นะคะมีชื่อว่านายมั่นปืนยาวนะคะตอนเล็กๆนะคะพื้นใบเขียวทั้งใบเลยนะคะแล้วก็จะมีเม็ดสีแดงนะคะขึ้นมานะคะนะเม็ดแดงนั่นแหละค่ะเดี๋ยวรอเขาสร้างหัวนะคะเขาจะค่อยๆกระจายเต็มใบนะคะสวยมากนะแล้วก็ตัดด้วยงานกระดูกนะคะกระดูกเขียวนะคะสวยมากนะขอบใบก็เขียวนะคะสวยด้วยนะคะสวยน่าเก็บนะขอบใบพริ้วๆสวยนะคะเดี๋ยวจะให้ดูแต่ละใบเนาะลวดลายน้องสวยมากๆนะคะนี่เลยนะคอบอนเก่าไม่ควรพลาดนะคะแอมแนะนำเลยนะต้นนี้นะคะไม้เก่าที่มีชื่อว่านายมั่นปืนยาวค่ะเอาละค่ะแนะนำบอนสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวแอมจะพาไปรับชมไม้สวยๆทั้งสิบชุดใน อี พี ที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดนี้กันเลยค่ะเรามาเริ่มกันที่ชุดที่หนึ่งนะคะกระถางนี้เลยนะคะเป็นไม้ไซส์ตั้งแม่นะคะกระถางห้านิ้วครึ่งนะคะเป็นไม้ฟอร์มกอนะแอมจัดให้หนึ่งกระถางนะคะมีชื่อว่าศิลาหุ้มทองนะคะต้นนี้แข็งแรงนะคะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะต้นนี้นะคะเป็นลูกไม้นะการกัดสีจะออกด่างเปลือกนะคะไล่สีได้สวยเลยนะนี่เลยนะคะสวยมากค่ะต้นนี้อยากให้เก็บนะคะต้นโตแข็งแรงแล้วนะคะและอีกหนึ่งรายการนะคะที่แอมจัดให้ในชุดนี้นะคะต้นนี้มีชื่อว่าสายพเนตรนะคะกำลังขึ้นสีมาสวยเลยนะคะเขาจะกัดออกโทนสีอ่าสีแดงตัดด้วยกระดูกเขียวนะคะตัวนี้คือสวยมากๆค่ะเป็นฟอร์มใบที่ดกนะสำหรับสายพเนตรนะคะมาต่อกันที่รายการนี้นะคะมีชื่อว่าพระนางมณีวาสนานะคะเป็นไม้ด่างป้ายให้โทนสีที่สวยและเด่นนะคะฝากไว้ด้วยนะคะไม้สวยๆทั้งสี่รายการที่แอมจัดให้อยู่ในชุดที่หนึ่งค่ะ มาต่อกันที่รายการชุดที่สองนะคะแอมจัดหน้าไม้กระถางห้านิ้วครึ่งนะคะต้นนี้เป็นฟอร์มกอแฟนตาซีนะคะใบแรกนะคะจะเป็นศิลาเพชรส่วนต้นนี้นะคะจะมีชื่อว่าพันดาวส่วนต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเท้าหิรันพนาศูนย์นะคะเป็นไม้ป้ายนะส่วนไม้กระถางสี่นิ้วนะคะกระถางแรกแอมจัดศิลาหุ้มทองให้หนึ่งรายการนะคะรายการต่อมานะคะต้นนี้มีชื่อว่าเอกวาดอร์หรือนีออนสีม่วงนะคะเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะและต้นนี้นะคะเป็นงานโชว์เม็ดนะคะมีชื่อว่าสองฝั่งโค้งนะคะไปคู่กับนางฟ้าจำแลงนะคะฝักไม้สวยๆนะคะที่แอมจัดให้ทั้งสี่รายการในชุดที่สองด้วยนะคะชุดนี้น่าเก็บมากๆค่ะ มาต่อกันที่รายการชุดที่สามนะคะวันนี้นะแอมจัดต้นนี้ไปให้เลยนะคะเห็นหลงอยู่ในตู้หนึ่งต้นนะคะอยากจะนำมาแบ่งปันนะคะน้องมีชื่อว่าวิรัญญานะคะเป็นไม้กาบโทนสีสวยนะคะจะออกโทนอขอบนอกนะคะจะเป็นออกโทนสีชมพูอมแดงขอบชั้นในออกก็จะเป็นประมาณลักษณะโทนสีเขียวนะคะสวยนะทั้งขอบนะคะทั้งขอบใบทั้งงานกระดูกเลยนะคะนี่เลยนะเดี๋ยวจะหมุนฟอร์มให้ดูนะคะต้นนี้น้องสวยนะคะน่าเก็บโทนสีสวยจริงๆค่ะแล้วก็นะคะไม้ด่างป้ายที่แอมจัดให้นะคะในชุดนี้นะแอมจัดเพชรสุวรรณโชติให้นะคะลายใบสวยๆเลยนะคะยังไม่พอนะคะแอมจัดบอนใบไผ่ไปให้ด้วยนะคะหนึ่งรายการนะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าใบไผ่ควันซิลินะคะอยากจะให้เก็บจริงๆนะต้นนี้สวยมากๆนะคะนี่เลยนะออกลักษณะติดป้ายมาด้วยนะให้ดูใบนี้นะคะทุกคนนะน่าเก็บค่ะและไม้ฟอร์มกอนะคะกระถางห้านิ้วครึ่งนะคะที่แอมจัดให้นะคะต้นนี้นะมีชื่อวันพันดาวนะคะเป็นไม้ฟอร์มกอนะคะอายุไม้นะคะกระถางนี้ก็ประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะคะต้นน้องสวยแข็งแรงเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะฝากไม้สวยๆทั้งสี่รายการในชุดที่สามนี้ด้วยนะคะน่าเก็บมากๆค่ะมาต่อกันที่รายการนี้นะคะไม้ชุดที่สี่นะคะต้นแรกที่แอมถืออยู่นะคะต้นนี้มีชื่อว่าศิลานักปราชญ์นะคะออกลักษณะด่างนะคะด่างชมพูสวยๆเลยนะคะต้นนี้เหมาะมากๆนะคะ ต้นนี้เหมาะสำหรับตั้งแม่มากๆนะคะแนะนำเลยนะต้นนี้คือคุ้มมากๆค่ะสวยทุกกระถางเลยนะคะมาต่อกันที่รายการนี้นะคะต้นนี้นะเป็นลูกไม้นะคะจะให้ดูลักษณะทรงใบและการไล่สีของเขานะคะสวยมากนะคะนี่เลยนะอยากจะให้เก็บจริงๆค่ะต้นนี้นะก็สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะและไม้ฟอร์มกอนะคะชุดนี้จะเป็นไม้ฟอร์มกอกระถางสี่นิ้วนะคะมีชื่อว่าชมพูพานนะคะโตไปคือสวยมากค่ะแอมแนะนำเลยนะต้นนี้นะคะชอบมากค่ะต้นนี้มีชื่อว่าสองฝั่งโขงนะคะไซส์อ่าเป็นไซส์ตั้งแม่นะคะอยู่ในไซส์กระถางห้านิ้วนะซึ่งนะคะต้นนี้ตั้งหัวแล้วนะคะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะมือใหม่ค่ะต้นนี้น้องสามารถเลี้ยงนอกตู้และแข็งแรงทุกกระถางเลยนะคะแอมแนะนำค่ะฝากไม้สวยๆทั้งสี่รายการในชุดที่สี่นี้ด้วยค่ะมาต่อกันที่ชุดที่ห้านะคะแอมจัดอะไรให้บ้างจะยกต้นนี้ให้ดูนะคะนำเสนอมากๆค่ะต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่าทศกัณฐ์หน้าทองนะคะซึ่งเราพาแผงมาจากบางใหญ่นะคะเป็นไม้โชว์เม็ดและด่างสวยมากๆนะคะ และรายการต่อมานะคะต้นนี้มีชื่อว่านายมั่นปืนยาวนะคะเป็นไม้เก่านะคะลักษณะทรงใบยาวขอบใบหยักหยักริ้วสวยมากนะคะการกัดสีจะออกเม็ดสีแดงและตัดด้วยกระดูกเขียวนะคะแอมแนะนำค่ะท่านใดที่ชอบสะสมไม้เก่าและชอบนะคะโทนสีแดงๆนะคะต้นนี้สวยมากๆค่ะและไม้ฟอร์มกอนะคะรายการนี้นะคะจะเป็นกระถางสี่นิ้วนะคะลูกค้าจะได้รับไม้ไปถึงสองชื่อเลยนะคะอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะฟอร์มกอนี้นะคะนี่เลยนะคะเท้ารำไพนะคะป้ายแดงไม่มีหลุดนะคะส่วนต้นนี้จะเป็นสีดานักปราชญ์แผลงนะคะนี่เลยไปจัดฟอร์มกอกันนะคะและต้นนี้นะคะเป็นไม้ฟอร์มกออยู่ในไซส์กระถางห้านิ้วนะคะชั้นใบสวยมากๆค่ะนี่เลยนะเดี๋ยวแอมจะให้ดูโอ้เดี๋ยวหลบก่อนอ่านี่เลยนะคะสวยมากๆค่ะกอนี้นะฟอร์มกออยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะมีชื่อว่าเพอนารานะคะเป็นไม้ compact ไม่ใหญ่มากนะคะสวยมากนะต้นนี้นะคะไปย้ายขึ้นกระถางแปดนิ้วได้เลยนะคะต้นน้องแข็งแรงและเริ่มสร้างหัวแล้วนะคะฝากไม้นะคะสวยๆทั้งสี่รายการในชุดที่ห้าที่น่าสะสมนี้ด้วยค่ะ มาต่อกันที่ไม้รายการชุดที่หกนะคะจัดอะไรให้บ้างนะคะแอมขอแนะนำไม้กระถางสี่นิ้วก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยไปกระถางห้านิ้วเนาะอ่ะต้นแรกนะคะจัดอยู่ในตับจังหวัดนะคะต้นนี้มีชื่อว่าจังหวัดพัทลุงนะคะและกระถางนะคะไม้กระถางสี่นิ้วนะคะต้นที่สองเนาะแอมจัดศิลาหุ้มทองให้หนึ่งรายการนะคะ น้องจะมีประมาณ ห้าถึงหก ใบนะคะส่วนไม้ด่างป้ายนะคะที่แอมจัดให้ในชุดนี้นะคะมีชื่อว่าเพชรสุวรรณโชตินะคะติดด่างป้ายขาวสวยๆนะคะต้นนี้สวยมากและแตกหน่อเก่งมากๆนะคะเหมาะสำหรับทำแม่พันธุ์นะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะเดี๋ยวจะยกชุดออกก่อนอ่าต้นนี้นะคะลูกค้าจะได้รับไม้ฟอร์มก่อไปถึงสามต้นนะคะอยู่ในไซส์กระถางห้านิ้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่รับไปแล้วนะคะสามารถย้ายขึ้นกระถางสิบสองนิ้วทำฟอร์มก่อได้เลยนะคะมีอะไรกันบ้างนะคะเดี๋ยวแอมจะแนะนำก่อนเนาะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าดาวเคียงดินนะคะเม็ดสีชมพูเรือนแสงสวยๆเลยนะคะและต้นนี้นะคะจัดอยู่ในตับเวียรชนนะคะมีชื่อว่านายจันหนวดเขี้ยวนะคะสำหรับนายจันหนวดเขี้ยวนะคะกระถางนี้นะคะลูกค้าจะได้รับไปถึงสองต้นนะคะลองดูมุมไกลๆนะคะเป็นไม้ฟอร์มกอนะสวยเลยนะคะแอมทำให้แบบนี้นะเป็นไม้โชว์เม็ดทั้งสองต้นเลยนะคะฝากไม้สวยๆนะคะทั้งสี่รายการนี้ด้วยนะคะแอมจัดให้อยู่ในชุดที่หกค่ะมาต่อกันที่ไม้รายการชุดที่เจ็ดนะคะแอมจัดอะไรให้บ้างนะคะ ขอแนะนำนะคะไม้กระถางสี่นิ้วก่อนนะคะนี่เลยนะคะมีลักษณะทรงใบหอกนะคะแอมจัดกระบี่นายร้อยให้หนึ่งกระถางนะคะน้องติดป้ายมาสวยมากๆนะคะสวยทุกใบนะความสูงจะอยู่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ เซนแล้วนะคะสามารถย้ายขึ้นกระถางแปดนิ้วทำแม่พันธุ์ได้เลยนะและต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเพชรมณฑลนะคะลักษณะทรงใบยาวพื้นใบสีแดงนะคะเมื่อโตไปเขาจะมีเม็ดวิ่งพลาสีชมพูนะคะสวยมากค่ะต้นนี้เลี้ยงนอกตู้นะคะโทนสีสวยมากๆนะคะและต้นนี้นะคะ ฟอร์มใบมาดีมากๆนะคะแอมจัดพันดาวไปให้หนึ่งรายการนะคะกระถางนี้ลูกค้าจะได้รับไปอ่ะสองนะคะมีต้นเล็กต้นใหญ่หนึ่งต้นแล้วก็ต้นเล็กหนึ่งต้นนะคะแตกน่าจะแทงหน่อขึ้นมานะคะการต่อมานะคะไซส์กระถางห้านิ้วนะคะนี่เลยนะคะสวยมากค่ะต้นนี้กัดสีแล้วนะมีชื่อว่าหลวงปู่หินนะคะแอมเลี้ยงอยู่นอกตู้นะคะเป็นไม้ที่สร้างหัวแล้วนะก็จะมีนะคะใบอาจจะไม่สวยนะเพราะว่าแอมเลี้ยงนอกตู้นะคะพอดีว่าเหลือบไปเห็นว่าโทนสีสวยแล้วก็เลยอยากจะนำมาแบ่งปันนะคะฝากไม้สวยๆนะคะทั้งสี่รายการนี้ด้วยนะแอมจัดให้นะคะอยู่ในชุดที่เจ็ดค่ะ มาต่อกันที่รายการชุดที่แปดนะคะหน้าไม้ทั้งสี่รายการในชุดนี้แอมจัดอะไรให้บ้างนะคะแนะนำไม้กระถางสี่นิ้วก่อนนะคะนี่เลยนะคะแอมจัดพันดาวไปให้หนึ่งรายการนะคะส่วนรายการนี้จะเป็นไม้ฟอร์มกอนะคะอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะแอมจัดซีลานักปราชญ์นะคะแผลงออกโทนสีชมพูทั้งโทนเขียวนะคะไปให้เป็นไม้คู่ฟอร์มกอเลยนะคะและต้นนี้นะคะอีกหนึ่งรายการนะคะมีชื่อว่านายมั่นปืนยาวนะคะสวยมากค่ะเป็นไม้เก่ากัดสีที่น่าเก็บนะคะต้นน้องสวยมากๆนะคะการเลี้ยงบอนสีนะคะต้องใจเย็นๆนะคะลูกค้าก็จะได้ยนต์ชมความสวยของเขาแน่นอนนะคะและต้นนี้นะคะเป็นไม้กระถางห้านิ้วนะคะเป็นไซส์ตั้งแม่นะคะต้นนี้จะเลี้ยงยากมากเนาะอันนี้หนูเลี้ยงอยู่ในกระถางห้านิ้วครึ่งนะคะฟอร์มโตใบดกสวยมากๆนะคะมีชื่อว่าพระนางมณีวาสนานะคะจะให้ดูรายใบใกล้ๆนะสวยค่ะรายการนี้นะคะต้นน้องแข็งแรงแล้วนะคะด้วยนะคะฝากไม้สวยๆนะคะในชุดที่แปดไว้ด้วยค่ะ มาต่อกันที่รายการชุดที่เก้านะคะเริ่มที่ต้นนี้ก่อนเลยนะคะสวยเด่นเห็นแต่ไกลนะคะน้องมีชื่อว่าสุดรักนะคะลายด่างแบบเทพๆเลยนะคะด่างสวยทุกใบเลยนะคะนี่เลยนะสวยมากค่ะและมาต่อกันที่รายการนี้นะคะกัดสีโทนสีชมพูนะคะเป็นไม้กาบนะมีชื่อว่าหลวงปู่ใหญ่นะคะหลวงปู่ใหญ่เลี้ยงนอกตู้ให้โทนสีสวยนะคะและมาต่อกันที่รายการนี้นะคะมีชื่อว่าสาลิกาลิ้นทองนะคะชื่อเป็นมงคลมากๆนะคะสายมูไม่ควรพลาดค่ะและรายการไม้ฟอร์มกอกระถางห้านิ้วครึ่งนะคะที่แอมจัดให้นะคะกระถางนี้นะคะมีชื่อว่าเพลินนารานะคะต้นน้องเป็นไม้ที่สวยมากนะคะทรงไม่ใหญ่มากนะสำหรับท่านใดนะคะที่ไม่ชอบไม้ใหญ่นะชุดนี้น่าเก็บทุกรายการเลยนะคะแนะนำค่ะชุดนี้นะคะแอมจัดให้อยู่ในชุดที่เก้าไม้สวยๆที่น่าเก็บทุกรายการค่ะมาต่อกันที่รายการนี้นะคะเป็นชุดที่สิบแล้วจ้าสำหรับไม้ชุดนี้นะคะกระถางสี่นิ้วนะคะกระถางแรกนะคะแอมจัดบอนกาบไปให้หนึ่งรายการนะคะต้นนี้เป็นไม้นะคะไม้กาบที่สวยมากนะโตไปคือสวยนะแอมแนะนำเลยนะคะมีชื่อว่าหลักชัยนะคะส่วนต้นนี้นะคะเป็นศิลานักปราชญ์แผลงชมพูนะคะเป็นไม้ฟอร์มกอนะคะอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะสวยมากค่ะนี่นะคะกอแบบแน่นๆเลยนะและไม้ด่างป้ายที่แอมจัดให้นะคะเพชรสุวรรณโชติหนึ่งรายการเป็นไม้กระถางสี่นิ้วนะคะลายใบด่างป้ายขาวๆสวยมากค่ะ และไม้อ่าไม้ป้ายนะคะ ที่แอมจัดให้อีกหนึ่งรายการนะคะ เป็นไซส์กระถางห้านิ้วครึ่งนะคะ เป็นไซส์ตั้งแม่นะ มีชื่อว่าพรหมพิมานนะคะ สวยมากค่ะ ชุดนี้ก็ชุดนี้ก็น่าเก็บอีกแล้วจ้า ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับหน้าไม้สวยๆทั้งสี่รายการที่แอมจัดไว้ให้อยู่ในชุดที่สิบค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ทั้ง สิบ ชุดนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะโดนใจชุดไหนกันบ้างไหมคะ ถ้าชอบนะคะ อยากจะสั่งซื้อนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์เพิ่มเพื่อนเพื่อสั่งซื้อบอนสีได้ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า บ้านนะบอนสีนะคะ คลิปนี้นะคะ แอมจะมีรอบจัดส่งในวันพรุ่งนี้นะคะ นั่นคือวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะคะโปรในวันนี้นะคะ เป็นโปรไม้ชุดจัดให้ทั้งหมด สี่ ต้นนะคะ ใน หนึ่ง ชุดนะคะ แอมจัดให้ในราคาที่ สามร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรีนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอนและเก็บเงินปลายทางนะคะ ฝากไม้สวยๆใน อี พี นี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอมต้องขอตัวลาไปทำงานก่อนนะคะ ขอให้ลูกค้าทุกๆท่านนะคะ เลี้ยงบอนสีอย่างมีความสุขและสนุกกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ สวัสดีค่ะ